คลิปนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 100 วัน โดยกลายร่างเป็นซอมบี้ โดยการกลายเป็นซอมบี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าผมนั้นไม่สามารถอยู่ในตอนกลางวันได้นั่นเอง โดยผมเนี่ยจะมาเอาชีวิตรอดในเมืองของเพื่อนผม ซึ่งเมืองเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่หนีภัยรอดออกมาจากการบุกซอมบี้ และเราเป็นซอมบี้ตัวเดียวที่จะต้องไปถล่มเมืองของเจ้าของฟาร์ม เพื่อแก้แค้นให้กับเรื่องที่ผ่านมา และเป้าหมายของผมเนี่ยคือการไปฆ่าเจ้าของฟาร์มให้ตาย และยึดครองเมืองนี้แทนเจ้าของฟาร์มซะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเราต้องฝ่าฟันลูกน้องของเจ้าของฟาร์มที่ตั้งแคมป์ไว้ทั้งหมดหลายจุด แถมยังมีอุปสรรคที่น่ากลัวอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นรั้วไฟฟ้าที่ถูกวางไว้รางเลื่อนสู่ความตาย รวมไปถึงป้อมปืนที่มีระบบยิงซอมบี้อัตโนมัติ เอาละครับกับการที่ผมเป็นซอมบี้ตัวเดียว จะยึดครองเมืองทั้งเมืองได้หรือไม่ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งปุ่ม และไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับกับซีรีส์เอาชีวิตรอด 100 วัน โดยกลายร่างเป็นซอมบี้ โอเคครับผมเปิดมาวันแรกเนี่ยผมก็ได้กลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้ว ดูตอนนี้นะครับเราหลงมาอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะครับซึ่งหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านของเจ้าของฟาร์ม เราได้มากลายเป็นซอมบี้แล้วก็มาแก้แค้นเจ้าของฟาร์มนั่นเองเอ้านี่เราเจอหมูครับหมูตัวนี้มีชื่อว่าน้อง RZ Killer Z นะครับตอบคำถามได้โดนใจมากที่สุดนะครับผมเลยเอามาเป็นหมูซะเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากอยู่ในคลิปนะครับก็ตอบคำถามกันมาได้เลยโอเคครับเราลุยต่อตามหมู่บ้านครับผมไหนดูซิบ้านนี้มีอะไรให้เรากัดกินไหมมีชาวบ้านอยู่หรือเปล่าโอเค ไม่มีชาวบ้านเลยครับจะมีใครกลัวเราอยู่เปล่าฮัลโหลมีใครอยู่ไหมในนี้โอ้ไม่มีใครเลยฮัลโหลไม่มีใครเลยครับ บ้านนี้มีใครอยู่ไหมได้เวลาแพร่เชื้อแล้วครับเฮ้ยคุณผู้ชมครับผมได้ยินเสียงชาวบ้านวิลเลเจอร์ครับผมต้องมีชาวบ้านอยู่แถวนี้อย่างแน่นอน เราไปหาชาวบ้านและกัดกินชาวบ้านกันดีกว่าในชาวบ้านอยู่ไหนครับผมได้ยินเสียงชาวบ้านเอ้านี่ไงเจอแล้วชาวบ้านไปไหนอุ้ยกลัวชาวบ้านกลัวครับหวัดดีกัดชาวบ้านตายตายซะตายซะตายซะโดนกินเอ้ยกลัวหน่อยเรียบร้อย ชาวบ้านตายครับผมคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงล้างเผ่าพันธุ์ชาวบ้านครับตายซะเรียบร้อย มีตัวอยู่ข้างล่างครับอ้าวมีคนหลบอยู่หรือเปล่านี่ไงล่ะมีคนหลบอยู่อ้าวติดประตูเหล็กทางตันเรียบร้อยสิครับโดนซอมบี้กินตายซะเถอะชาวบ้านตายไปซะเรียบร้อยครับชาวบ้านตายไปแล้วโอเคในนี้ไม่มีใครแอบแล้วโอเคครับเราจัดการครอบครัวหนึ่งของชาวบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเราตีเบาเกินไปครับผมเราต้องการตัดไม้ครับโอเคตอนนี้ต้องการอาวุธโดยด่วนเลยเพราะเราเนี่ยตีเบาเกินไปกว่าชาวบ้านจะตายเนี่ยมันไม่สะใจเราซะเลยตัดไม้ครับตัดไม้ตัดไม้โอเคครับตอนนี้เราได้ไม้มาพอใจแล้วนะครับเราจะทำการคราฟเป็นโต๊ะคราฟนะครับผมมาแล้วโต๊ะคราฟแล้วก็วางซะเราทำการคราฟอาวุธพื้นฐานทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ขุดขวานดาบแล้วก็พลั่วนั่นเองโอเคไหนดูซิมีชาวบ้านตัวไหนพร้อมจะทดสอบดาบใหม่ของเราหรือยังเอ้าอันนี้ประตูเปิดทิ้งไว้ด้วยเหมือนจะท้าทายเอ้าท้าทายเหรอเปิดประตูทิ้งไว้เรียบร้อยสิเอาดาบฟาดตายซะครอบครัวนี้อย่าหวังว่าจะรอดจากเราไอคนของหมู่บ้านเจ้าของฟาร์มเราต้องทำการแก้แค้นซะเอ้าเจออีกคนนึงแล้วครับผมไอคนของหมู่บ้านเจ้าของฟาร์มเราต้องฆ่าให้หมดเรียบร้อยเอาคนนี้อยู่ด้านนอกจัดการล้างเอาพันตีเรียบร้อยครับโอเคครับผมตอนนี้เราเดินมาจนสุดหมู่บ้านของที่นี่แล้วนะครับอุ้ยบ้านหลังริมสุดมีทอสปักอยู่ด้วยมีใครอยู่ไหมเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยน่าจะมีคนอยู่แน่เลยฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ
เอ ที่นี่มีคนอยู่หรอกนะลองมาดูบ้านข้างๆสิ
อุ้ยแอบไม่เนียนเลยนะคนนี้เนี่ยคุณเป็นคนของเจ้าของฟาร์มใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะฉันแค่ทำงานให้กับคนที่ชื่อเจ้าของฟาร์มน่ะ
อ้าวหลกหลักหลกหลักครับคนนี้หลกหลักเปิดประตูเข้าไปเลยดีกว่า
อย่านะ
แกอยู่ที่นี่มานานหรือยัง
ฉันเพิ่งเข้ามาได้แค่วันเดียวเองไม่คิดเลยว่าจะมีซอมบี้มาบุกที่นี่ได้
วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของแกถ้าเกิดแกไม่บอกว่าเจ้าของฟาร์มอยู่ไหน
ได้ฉันจะบอกเจ้าของฟาร์มอยู่ที่เมืองข้างๆที่อยู่ติดกับสะพานได้โปรดเถอะนะฉันบอกแล้วไว้ชีวิตฉันเถอะ
โอเคไหนๆนายก็บอกแล้วเนี่ยฉันเนี่ยจะไว้ชีวิตให้นาย
ขอบคุณมากจริงๆนะนายจะไว้ชีวิตฉันจริงๆเหรอ
ไว้ชีวิตให้นายแน่นอนแต่ไม่ใช่วันนี้นะลาก่อน
โอ้ยโอ้ยอย่าโอ้ย
ดูครับตรงนี้มีหีบด้วยครับผมอุ้ยบ้านนี้มีของโอเคครับเก็บมาเก็บมาเก็บมาหูมีหินครับผมมีคุกกี้โอเคเรามีอาหารแล้วหีบสุดท้ายหูสุดยอดครับอาหารชั้นดีแถมยังมีเตียงให้นอนอีกต่างหากโอเคครับผมถ้าเป็นไปตามที่ไอคนคนนั้นบอกเนี่ยนั่นก็คือเราต้องไปตามหาสะพานครับและถ้าเกิดเราข้ามสะพานนั้นไปได้เราก็ได้ไปเจอกับเจ้าของฟาร์มนั่นเองหรือว่าจะเป็นสะพานนี้หรือเปล่านี่ไงเรามาถึงสะพานที่ไอคนคนนั้นบอกแล้วหรือเปล่าครับอุ้ยดูครับมีคนด้วย
เฮ้ยพวกเรา ฉันเห็นซอมบี้นะเอ้ยจัดการมันจัดการ
อุ้ยอุ้ยมันมีปืนด้วยครับเดี๋ยวก่อนถอยทัพก่อนอุ้ยโดนยิงโอ้อุ้ยแล้วตอนนี้ตอนเช้าด้วยครับ
อย่าคิดว่าจะข้ามสะพานมาได้ง่ายๆล่ะ
โอ้เราโดนเผาแล้วครับไม่โอเคผมสำหรับตอนนี้เนี่ยเราขอกลับไปฟาร์มให้ของโหดก่อนแล้วก็รอเป็นตอนกลางคืนก่อนแล้วค่อยมาบุกละกันไม่อย่างนั้นเนี่ยเราโดนเผาตายแน่นอนโอเคครับตอนนี้ยังมีแดดอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลงไปขุดเหมืองใต้ดินเพื่อประหยัดเวลาโอ้คุณผู้ชมครับเราเจอ iron แล้วครับผมโชคดีมากๆเลยเจอ iron เร็วมากโอเคครับผมเราทำการ craft โต๊ะ craft มาแล้วก็ craft ที่ขุดหินครับโอเคเราได้ที่ขุดหินมาแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปทำการขุด iron โอเคครับเราได้ iron มาแล้วมีทั้งหมด2อันนะครับผมและหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะทำการขุดหินเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเอาหินเนี่ยไปอัปเกรดอุปกรณ์ของผมจากไม้เป็นหินและนอกจากนี้เนี่ยผมจะใช้หินในการทำเตาเผาอีกด้วยเพื่อเราจะได้มี torch ใช้กันโอเคครับตอนนี้เราได้หินมาจนพอใจแล้วนะครับผมจะทำการขึ้นไปครับอย่างแรกเลยผมจะทำการ craft เตาเผาครับผมพอมีเตาเผาแล้วเราก็นำ iron มาเผาซะหลังจากที่เราได้ iron มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนำไม้กับไม้มาเผากันเพื่อที่จะทำเป็นถ่านครับเราจะได้มี torch ใช้กันสักทีโอเคครับเราได้ถ่านมาแล้วนะครับผมโอเครีบ craft torch ก่อนเลยอย่างแรกโอเคเราได้ torch มาแล้วและอย่างต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยก็คือการ craft อุปกรณ์หินทั้งหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นขวานหินพลั่วหินและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นดาบหินโอเคเรียบร้อยด้วยความที่เรามีไม้เหลืออยู่นะครับแล้วเราก็มี iron ด้วยสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยก็คือการ craft โล่นั่นเองเรามีโล่แล้วครับตอนนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะกลับไปที่สะพานนั้นสะพานเดิมและไปจัดการไอ้พวกคนของเจ้าของฟาร์มพวกนั้นซะที่มันจะช่วยปกป้องเจ้าของฟาร์มจากการที่ผมจะไปล้างแค้นนั่นเองส่วนไม้ก้อนสุดท้ายที่ผมมีในตัวเนี่ยผมจะทำการ craft เป็นหีบครับผมทีนี้เนี่ยเราก็จะมีหีบเก็บอุปกรณ์ไม้ที่เราไม่ใช้และพร้อมที่จะไปจัดการกับเจ้าของฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยเอาเลยครับและนี่ก็ได้เวลาเหมาะแล้วนะครับที่ผมจะไปที่สะพานอันเดิมโอเคครับเราถือโล่ไว้ด้านข้างเรากลับมาที่สะพานอันเดิมแล้วอุ้ยนี่ไงไอ้พวกคนพวกนั้นยังอยู่เลยกระโดดข้ามไปครับเราต้องไปจัดการพวกมันให้สิ้นซาก
เอ๊ะมันเจ้าซอมบี้เมื่อกี้นี่หว่า
อุ้ยมีคนยิงธนูอุ้ย มีเสียงปืนนะครับโอเคครับต้องข้ามใยแมงมุมไปอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนธนูยิงครับโลกันก่อนหูธนูแรงมากโอเคตรงดิ่งไปครับตรงดิ่งไป
ตายซะ ตายซะ
เฮ้ยโอ้โอ้ ตีผ่านนี้ได้ไหมตีผ่านนี้ได้ครับผม
เฮ้เข้าไม่ได้หรอกซอมบี้
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อยทางเปิดแล้วครับทางเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะทำการวิ่งข้ามไปแล้วก็ไปฆ่าคนพวกนี้
เอ้ยมันเข้ามาแล้ว ยิงมัน
มันเข้ามาแล้ว
แย่แล้ว
ไปอู้กัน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 
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วยิง
เอาโลการตีตายซะเถอะ
อ่า
ตายแล้วโอ
ยิงมัน
เข้ามาแล้ว
เคมีใยแมงมุมด้วยครับทุบก่อนแล้วก็เบรกเรียบร้อยกำแพงแตกอีกขั้นหนึ่งอุ้ยคนนี้มีปืนด้วยอู้ใจเย็นอู้มีปืนด้วย
เอ้ยยิงมัน
ตีเร็วตีคนนี้เร็วตีคนนี้เร็ว
อย่าอย่า
ตีคนนี้เร็วตายซะเถอะเรียบร้อยโอเคครับผมเหลือไอ้คนนี้
เอ้ยแกอย่าคิดจะผ่านไปได้นะ
มีโล่กำบังเดี๋ยวก่อนทุบนี่ก่อนแล้วก็ทุบด้านล่าง
นี่แน่
ไม่
กระสุนหมด
เรียบร้อย
กระสุนหมด
กระสุนหมดอ้าวอย่างนี้ก็เสร็จสิอุ้ยอุ้ยติดใจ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 อู้ตายตายเอาโล่กันเอาโล่กันก่อนตี
เอ้ย เอ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้ยกระสุนหมด
ตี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 
กระสุนหมดโอ้ยช่วยฉันด้วยเอ้ยแอะ
ไม่ผู้ชายตายหมดแล้ว
อุ้ย เหลือคนที่อยู่ด้านบนครับผมยิงธนูมาใส่ตลอดเราต้องขึ้นด้านบนให้ได้โอเคอุ้ยทางขึ้นอยู่ไหนโอเคเจอแล้วครับไอ้คนด้านบนจะไปไหน
โอ้ อย่า ขึ้นมา
ซอมบี้มาหาแล้ว
อย่าขึ้นมาอุ้ยขึ้นมาแล้ว
ไปไหนอ้าวอยู่ไหนแล้วขึ้นมาตายซะเถอะตายเถอะตกลงไปตายเรียบร้อยโอเคครับผมเราต้องลุยต่อไปยังปลายสะพานอุ้ยมีคนด้วยอุ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงตอนนี้นะครับเราต้องหาทางลงไปด้านล่างนี่เจอบันไดโอเคลงมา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 สวยงามทุบออกทุบออกอุ้ยตรงนี้รั้วอะไรเนี่ยอุ้ยมันคือรั้วอะไรครับอุ้ยรั้วไฟฟ้าครับผมถ้าเราโดนรั้วไฟฟ้าเราอาจจะตายได้หลบครับหลบดีๆหลบดีๆหลบดีๆกระโดดมาโอเคต้องหลบรั้วไฟฟ้าครับแล้วก็กระโดดมาด้านซ้ายขึ้นมาตรงนี้หลบรั้วไฟฟ้าอุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงขึ้นมาก่อนโดดมาถึงนี่แล้วเจอแล้วเจอแล้วเราต้องทุบกำบังออกไป
อุ้ยอย่า
ไม่นะ
ทุบเจอแล้วตีตีรัวๆเรียบร้อยอุ้ยมีคนแอบยิงครับมีคนแอบยิงอยู่ไหนนี่ไงอยู่ในซอกโอเคเอาโลกันเอาโลกันเรียบร้อยครับทุบกำบังหน่อย
อย่าเข้ามา
ตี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 
อ้า อย่า
เจอแล้วอยู่ด้านล่างนี่เองเรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้เราก็สามารถข้ามฝั่งมาที่เมืองของเจ้าของฟาร์มอยู่แล้วนะครับและเราเนี่ยจะต้องตามหาเจ้าของฟาร์มในเมืองนี้ต่อไปดูซิว่าเราจะเจอกับเจ้าของฟาร์มและสามารถล้างแค้นได้หรือไม่โอเคครับผมตอนนี้เราข้ามฝั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลองหาของตามบ้านดูว่าจะมีของอะไรที่น่าสนใจหรือเราสามารถเก็บไปใช้ได้ไหมนะครับโอเคเราเจอเบ็ดตกปลาครับผมบ้านนี้มีหีบเยอะมากถังน้ำสุดยอดเลยถ้าเกิดเรามีถังน้ำเนี่ยเราก็สามารถใช้ในการปีนป่ายต่างๆได้ตรงนี้ก็มีหีบครับผมข้างในนี้จะมีอะไรเอ่ยไม่มีอะไรเลยบ้านหลังนี้ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมโอ้โหตรงนี้มีหีบเยอะมากครับผมเบ็ดตกปลาเยอะมากน่าจะเป็นที่ตกปลาที่โดนซอมบี้บุกจนพังไปแล้วโอ้มีปลาเยอะมากครับมีน้ำแข็ง ปลาอย่างเยอะทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกลัวที่ว่าเราจะขาดแคลนอาหารแล้วเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดโอเค โหดูครับมีร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะครับผมโอเคขโมยมาได้ไหมโอเคสวยงามเราขโมยเสื้อมาใส่เอาซะเลยนะครับโอเคซอมบี้ใส่เสื้อเรียบร้อยอุ้ยนั่นไงครับเจอ iron golem แล้วอุ้ย วิ่งมาแล้วครับ iron golem วิ่งมาแล้วโอเคต่อบล็อกขึ้นไปต่อบล็อกขึ้นไปต่อบล็อกขึ้นไปครับโอเค3บล็อกแล้วนี่ไงตีจัดการ iron golem อยู่สูงเรียบร้อยไป1ตัวเจออีก1ตัวแล้วครับอุ้ยอย่ามาทำร้ายเราตีหลบหลังบล็อกอุ้ยอุ้ยตีกระเด็นเรียบร้อยอีก1ตัวตัวสุดท้ายครับโอเคครับต่อบล็อกขึ้นมาต่อบล็อกขึ้นมาต่อบล็อกขึ้นมาโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยตีซะ iron golem ตายซะเถอะเรียบร้อย
เอ๊ะนาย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 ฉันได้ยินข่าวถึงว่ามีซอมบี้บุกมาแถวนี้ด้วยล่ะ
คุณผู้ชมครับ มี villager แอบคุยกันอยู่ครับผม
จริงเหรอ
เออแต่ฉันยังรู้อีกด้วยนะว่าเจ้าของฟาร์มเนี่ยแอบไปหลบที่คลังเก็บสินค้าด้วยล่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้ขลาดมากๆเลย
ใช่ใช่ฉันคิดแบบนายนั่นแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมอย่างเขาเนี่ยยังไงก็ต้องไปคลังเก็บสินค้าอย่างเงี้ยเจ้าซอมบี้ยังไม่ทางบุกเข้าไปได้หรอก
ใช่เลย ใช่เลย <laughs>
อุ้ย ไอ้เจ้าของฟาร์มแอบหลบอยู่ที่คลังสินค้าครับผมแต่ตอนนี้ขอฆ่าไอ้ villager 2ตัวนี้ก่อนละกัน
เฮ้ย
เอ้ย
ตายซะ
ซอมบี้
ตายซะ
ซอมบี้
ตายซะ
จริง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะไปไหนอีกตัวหนึ่งจะไปไหนตายซะเรียบร้อยโอเคครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินว่าไอ้เจ้าของฟาร์มมันได้ไปอยู่ในคลังเก็บสินค้าครับผมเนี่ยจะบุกไปที่คลังเก็บสินค้าและไปจัดการกับไอ้เจ้าของฟาร์มทันทีอยู่ไหนคลังเก็บสินค้าอยู่ไหนเอ่ยโอเคครับผมตอนนี้เราเดินมาถึงหน้าโรงงานเป็นที่เรียบร้อยอย่าบอกนะว่านี่คือคลังเก็บสินค้าที่
จริง เออ
villager คนที่แล้วบอกมาผมจะลองเข้าไปสำรวจดูว่ามีเจ้าของฟาร์มหรือเปล่าโอ้มีรั้วไฟฟ้าเต็มเลยตรงนี้เราต้องหลบรั้วไฟฟ้าเข้าไปโอ้ ฟ้าเข้าไปโอ้เกือบตายครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยรั้วไฟฟ้านี่มันแรงจริงๆโอ้มีบนหลังคาด้วยตรงนี้โอ้โหตรงนี้ยังไงอะมีลาวาเต็มไปหมดเลยโอเคครับข้ามมาครับค่อยๆข้ามมาค่อยๆข้ามมาแล้วก็กด shift ไว้ครับจะได้ไม่ร่วงกระโดดข้ามมาเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยใจเย็นนะเดี๋ยวร่วงอุ้ยตรงนี้มีรางเลื่อนครับผมโอ้เลื่อนเร็วด้วยโอเคไม่รู้จะไปไหนเลยเนี่ยลองไต่เข้าไปดูครับผมไต่เข้าไปโอ้โหเลี้ยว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 ซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายโอ้โหโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อตกระโดดมาโอ้โหเกือบตายโอเคตอนนี้เรามาอยู่ใจกลางรั้วไฟฟ้าแล้วนะครับโดดไปด้านซ้ายครับผมโอเคอุ้ยโดนช็อตโดนช็อตโดนช็อตโอ้ซอมบี้โดนช็อตโดดมาด้านขวาโอ้โดนช็อตอีกแล้วอุ้ยไหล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 โอ้เกือบตายโอเคครับผมตรงนี้แล้วเนี่ยนี่คืออะไรเนี่ยเปิดปิดเปิดปิดน่าจะต้องเปิดตรงนี้ครับให้ตัวเราเด้งขึ้นมาอ๋อมาตรงนี้โดดขึ้นไปแล้วก็โดดขึ้นมาอุ้ยเจอคนแล้วตีแล้วอุ้ยหลบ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 มี
อะไรนะซอมบี้บุก
ซอมบี้มา
ปืนด้วย มีปืนด้วยตี
ฆ่ามัน นี่แน่
ตีอุ้ยโลกัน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 ตีอุ้ยเฮ้ยโดนรั้วไฟฟ้าโอ้
นี่แน่
เจอแล้ว
เออ
เจอแล้วเจอแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามันเอ
เจอแล้วเรียบร้อยเจออีกคนหนึ่งครับหัวล้านตีแล้วเอาโดนรั้วไฟฟ้าช็อตโดนรั้วไฟฟ้าช็อตเอาเรียบร้อยเจอคนหนึ่งนะครับผมยิงธนูอยู่ครับอุ้ยอยู่ด้านในอยู่ด้านในยิงธนูอยู่เหรอโดนช็อตโดนช็อตตายไปแล้วอุ้ยอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
อ
อุ้ย
ไม่อีกคนหนึ่งเอ้าอีกคนหนึ่งหนีไปแล้วหนีไปไหนจะไปไหนตามครับผมตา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 มตีตีตีอุ้ยทางตันทางตันก็เรียบร้อยโอเค
แย่ละ อุ้ยทางตัน
สวยงามครับผมตอนนี้เราสามารถจัดการคนในโรงงานได้สำเร็จแต่ก็ยังไม่เจอเจ้าของฟาร์มอยู่ดีหรือว่าจะอยู่ในนี้กันแน่ในหีบนี้มีสมุดจดบันทึกมีป้ายมีโอ้โหมี diamond ด้วยครับสุดยอดโอเคครับผมเรารอมาอ่านสมุดจดบันทึกกันดีกว่าสมุดจดงานเจ้าของฟาร์มวันนี้ฉันมีนัดตรวจคลังอาวุธหวังว่าผู้ลูกน้องจะไม่ขออู้งานอีกนะเพราะฉันต้องรีบไปที่คลังเก็บอาหารต่อแล้วเหนื่อยจังเอาแสดงว่าเจ้าของฟาร์มเนี่ยแอบไปคลังเก็บอาหารไม่ได้อยู่ในโรงงานอีกต่อไปโอเคครับผมแสดงว่าคลังเก็บสินค้าอันนี้ไม่ได้มีเจ้าของฟาร์มอีกแล้วโอเคครับเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็คือไปคลังเก็บอาหารครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนด้วยเราเจอทางออกแล้วครับไหนคลังเก็บอาหารอยู่ไหนกันโอเคครับผมตอนนี้เราเดินมาเรื่อยๆอุ้ยมีกล้องวงจรปิดซะด้วยอุ้ยผมโดนยิงครับอุ้ยใครยิงอะไรผมเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีอะไรยิงผมได้ครับอุ้ยอะไรยิงเราครับโอ้ มีอะไรยิงเราก็ไม่รู้ครับผมโอ้รัวรัวอุ้ยชุดเกราะเราแตกหมดแล้วนะครับตอนนี้อุ้ยตรงนี้เขียนว่าคลังเก็บอาหารแสดงว่าตรงนี้แหละครับน่าจะเป็นคลังเก็บอาหารที่ในหนังสือบอกมานั่นเองแต่ว่าอันนี้เราเข้าไม่ได้แน่นอนเพราะมันมีป้อมปืนยิงเราอยู่เรื่อยๆเลยเนี่ยครับผมอุ้ยโอเคเราต้องหาทางเข้าทางอื่นผมลองไปเข้าข้างหลังดูครับดูว่าจะมีทางเข้าหรือเปล่าโอเคครับอุ้ยเราเจอท้อนแล้วครับมีทางเข้าหรือเปล่าเนี่ยแถวนี้เจอบันไดเฉยโอเคโดดลงมาครับคือบันไดขึ้นมาสักนิดนึงแล้วก็เจอตรงนี้พอดีครับกระโดดไปแล้วก็มาตรงนี้ครับผมไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเอานี่ไงเราเจอบันไดแล้วขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาโอ้เราเจอทางเข้าแล้วหรือเปล่าตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นไปบนหลังคาครับเราขึ้นไปโอเคเรามาถึงบนหลังคาของคลังเก็บอาหารแล้วนะครับผมลองจ้องมองลงไปด้านล่างน่าจะเข้าได้ครับผมโอเคโดดลงมามีใครอยู่ไหมเนี่ยเอ้า
เฮ้ยเขามาได้ไงเนี่ย
เจอคนตีเร็วเราคือซอมบี้ตายซะเถอะตายซะไล่ตีนี่มันคนอยู่ในคลังเก็บอาหารครับผมคนของไอ้เจ้าของฟาร์มไล่ฆ่าซะอุ้ยหนีครับหนีครับอุ้ยหนีไปไหนอุ้ยมีรั้วไฟฟ้าด้วยกระโดดขึ้นมาจะหนีไปไหน อุ้ยอุ้ยโหตรงนี้มันกระโดดหลบกันอย่างง่ายๆเลยครับผมจะไปไหนจะไปไหนโอ้โหคนหนีกันหายากมากอุ้ยโดนธนูยิงอ๋อเจอตัวแล้วอุ้ยมีปืนด้วยคนพวกนี้มีของป้องกันตัวอย่างดีครับจะไปไหนไม่ให้หนีไปอย่างง่ายๆหรอกตายซะเถอะเอ้ามีมือเปล่าแล้วครับอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปสิครับคนหนึ่งอีกคนหนึ่งมีธนูครับผมคนที่มีธนูไปไหนแล้ว
ตามไม่ทันสิ
ตีซะไปไหนอุ้ยหนีไปแล้วครับหนีไปแล้วครับอุ้ยโดดอย่างพิ้วโดดอย่างพิ้วต้องตามครับผมซอมบี้ก็กระโดดได้เหมือนกันอุ้ยโดนธนูยิงจะไปไหนโดดอย่างพิ้วเลยอู้หนีอย่างเร็วอุ้ยผมโดนรั้วช็อตอุ้ยเอาหนีออกไปด้านนอกแล้วครับตีเร็ว
อย่า
ตีแล้ว
อ่า
เรียบร้อยอุ้ยโอเคครับมีของตกมาโอเคไหนดูซิว่าเราได้ของอะไรโอเคหูเราได้สมุดโค้ดครับผมแล้วก็ยังได้ธนูรวมถึงลูกธนูอีกเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองอ่านสมุดดูโค้ดเขียนว่า4554ครับซึ่งก็ไม่รู้นะว่าโค้ดเนี่ยมันเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างแล้วมันเอาไว้ใช้ตรงไหนเนี่ยโค้ดอะลองสำรวจแถวๆบริเวณร้านอาหารดูครับว่ามีที่ให้ใส่โค้ดหรือเปล่าแต่ตรงนี้ครับมีกล้องวงจรปิดครับผมแล้วก็มีโค้ดโอเคน่าจะใช้ตรงนี้อย่างแน่นอนลองใส่ดูครับ4 5 5 4เอาประตูเปิดแล้วครับผมอุ้ยมันแคบมากๆเลยโอเคมีลาวากั้นครับมีปุ่มหยุดอะไรหยุดลาวาได้หรือเปล่าโอเคมีปุ่มด้านบนครับกดปุ่มครับผมอุ้ยโอเคครับลาวาหายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมอุ้ยด้านในมีอะไรอุ้ยมีคนเต็มเลยอุ้ยมีรั้วไฟฟ้า
โอ้ เฮ้ยซอมบี้เข้ามาได้ไง
โอ้ตี
เอ้ย
อ้าซาบี้
อย่า
เอ้ยมันมีคนอยู่ในนี้ครับผมกัดให้หมดกัดให้หมด
อย่าทำเรา โอ้ย นี่แน่
เอาแต่งตัวเป็นซานตาคลอสตายซะเถอะโดนรั้วไฟฟ้าไปซะเอารั้วไฟฟ้าไปกินเอาคนนี้ก็เหมือนกันเอารั้วไฟฟ้าไปกิน
โอ้ย
เอารั้วไฟฟ้าไปกินเหลือคนเดียวจะหนีไปไหนตายซะเถอะอุ้ยมีตีด้วยเราคือซอมบี้ตายซะโดนรั้วไฟฟ้าตายเรียบร้อยคนนี้เนียนครับคิดว่าจะรอดเหรอตายซะคนนี้แอบเนียนมันจากไหนตายซะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเรียบร้อยโอเคครับผมตอนนี้เราก็จัดการคนทั้งหมดในคลังเก็บอาหารได้แล้วนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าของฟาร์มเนี่ยผมก็ยังไม่เจอสักทีไม่รู้ไปไหนแต่รับรองว่าเจ้าของฟาร์มอยู่แถวนี้แน่นอนต้องแอบอยู่ที่ไหนสักที่ผมจะทำการตามล่าเจ้าของฟาร์มต่อโอเคครับผมสำรวจต่อไปเรื่อยๆอุ้ยคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเจอกับตึกใหญ่มากที่มีแสงอยู่ด้านบนอู้ตึกนี้สูงมากอู้แล้วมีไฟอะไรอยู่ด้านในด้วยครับไม่แน่ใจว่าจะมีเจ้าของฟาร์มอยู่หรือเปล่าเอานี่ไงเราเจอเจ้าของฟาร์มแล้วเจอตัวแล้วจะไปไหนเจ้าของฟาร์มอุ้ยยืนอยู่กับยามรปภมีโอ้โหมีคนคุ้มกันด้วยเอานี้เข้าตึกไปแล้วครับผมเจ้าของฟาร์มหนีเข้าไปในตึกนี้เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไปในตึกนี้เพื่อจัดการกับเจ้าของฟาร์มนั่นเองไอเข้าไปครับเข้าไปเข้าไปเข้าไปอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าตรงนี้มีป้อมปืนอู้ ดูครับดูครับป้อมปืนยิงครับดูครับอ๋อมันขึ้นมายิงเราอีกแล้วโอ้โหต้องหลบในเกาะกำบังเลยครับป้อมปืนนี่แรงมากโลกันได้หรือเปล่าโอเคโลกันได้ครับโลกันได้ครับโอเคหลบได้ครับหลบได้หลบได้โลกัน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 อ๋อ โอเคครับอ๋อวิ่งอ๋อ โอเคโอเคหลบได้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 โอเคครับผมเราเข้าตามตึกครับผมเข้ามาในตึกของเจ้าของฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยเจ้าของฟาร์มอยู่ไหนโอเคครับผมขึ้นบันไดมาครับแล้วตรงนี้ยังไงต่อมีอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเอาประตูมาครับตรงนี้เจอประตูแล้วอุ้ยเจอคนโอ้อุ้ยคนเยอะมากคนเยอะมากคนเยอะมากยังไงตีซะเรียบร้อยครับตายหนึ่งครับตายหนึ่งเหลือคนหนึ่งอยู่ไหนคนหนึ่งขวานทองได้ข่าวว่าขวานทองตายซะเถอะเรียบร้อยจัดการได้ถึง2คนครับแล้วไงต่อในหีบมีอะไรไหมเอ่ยโอเคครับมีชุดเกราะให้เราครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆนะครับผมโอเคมีเค้กซะด้วยโอเคไม้ครับโอเคไม้ยังไม่ต้องการขนาดนั้นเก็บไม้มาเก็บไม้มาเก็บไม้มาชุดเกราะครับผมใส่เรียบร้อยธนูครับหยิบมาโอเคครับผมตรงนี้ยังไงเอ่ยโอเคกดลิฟต์ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับผมโอเคครับตอนนี้เรามาถึงชั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยไหนเปิดประตูมาอุ้ยมีรั้วไฟฟ้าด้วยครับอุ้ยเจอคนยิงอุ้ยโหคนนั้นมีปืนด้วยครับโอเคโอเคเรามีธนูอยู่ครับมีธนูอยู่ยิงยิงเอารั้วเอาธนูไปกินเอาธนูไปกินตายเรียบร้อยโอเคเอาไงต่อครับอุ้ยรั้วไฟฟ้าเอาไงดีโอเคโอเคเดินมาอ๋อเปิดประตูตรงนี้ครับโอ้มีตู้กดน้ำด้วยเดินมาอุ้ยเจอคนโอ้คนเยอะมากโอเคอุ้ยมีเครื่องยิงธนูด้วยครับยิงเอาธนูยิงเนี่ยแหละปังตายซะเถอะเรียบร้อยคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งเจอแล้วตีเรียบร้อยโอเคจัดการห้องนี้ได้สำเร็จครับผมสำรวจต่อครับสำรวจต่ออุ้ยเจอคนครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วธนูยิงใกล้ๆต้องขวานแล้วครับขวานขวานสับหัวตายไปอีกหนึ่งครับผมโอเคด่านนี้เคลียร์แล้วหรือเปล่าโอเคโอ้โดนรั้วโดนรั้วโดนรั้วมาด้านนี้บ้างมาด้านนี้บ้างโอ้โดนช็อตครับโดนช็อตโดนช็อตตรงนี้อุ้ยไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยโอเคครับผมเราเจอหีบแล้วเปิดเข้ามาโอเคครับทั้งโล่นะครับผมทั้งชุดเกราะอะไรเต็มเลยสวยงามครับสวยงามสวยงามเจอคุกกี้ด้วยโอเคครับเปลี่ยนโล่อันใหม่แล้วก็ใส่หมวกทองสวยงามครับผมไปชั้นต่อไปกันเลยดีกว่าโอ้ยโดนรั้วไฟฟ้าอีกแล้วตามล่าเจ้าของฟาร์มครับไป ชั้นต่อไปโอเคมาชั้น2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมมาเป็นยังไงโอเคอุ้ยเจอหมาเต็มเลยโอ้หมาตีโอ้อุ้ยหมาเต็มเลยครับหมาเต็มเลยยังไงอุ้ยยังไงหมามาแล้วหวานเชาะเรียบร้อยโอเคอุ้ยเจอหีบครับผมเจอหีบเจอหีบภูของมี diamond ขอบคุณมากเอ้าเจอหมาเอ้ยเรียบร้อยโดนรั้วไฟฟ้าตายไปซะมีดาบ iron ครับผมเรามี diamond ทั้งหมด4อันใช้มาเป็นประโยชน์ได้เลยครับอุ้ยเจอหมาอีกแล้วมีตัวแอบอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ครับตีซะเรียบร้อยโอเคสำรวจต่อครับสำรวจต่อสำรวจด้านบนมีตัวไหนแอบอยู่ไหมอุ้ยรั้วไฟฟ้า มีตัวแอบอยู่หรือเปล่าโอเคครับผมน่าจะไม่มีแล้วนะครับเราไปต่อชั้น3กันเลยดีกว่ากดขึ้นไปโอเคครับเรามาถึงชั้น3เป็นที่เรียบร้อยไหนเรามาดูกันที่ชั้น3นะครับผมมาอุ้ยไม่มีอะไรเลยอู้ชั้นนี้สบายเลยครับเปิดหีบเอ้าหน้ามืดอุ้ยเกิดอะไรขึ้นอุ้ยหน้ามืดครับเอ้าตัวเลนมาแล้วเอ้ยอย่าทำอะไรเราขวานเฉาะได้ไหมขวานเฉาะได้ไหมเรียบร้อยตายไปซะโอเคครับเปิดหีบครับอุ้ยเจอ diamond อีกแล้วเจอ diamond อีกแล้วของดีครับของดีของดีของดีอุ้ย diamond อีกแล้วเก็บมาเก็บมาอู้อาหารครับจำเป็นครับจำเป็นจำเป็นโอเค เดินมาเรื่อยๆเปิดหีบครับเอ้าโดนอะไรไม่รู้ครับผมหัวใจลดเฉยเลยหีบนี้ยังไงหัวใจ diamond อีกแล้วครับสวยงามสวยงามเจอ iron ด้วยกระดงกระดูกครับกระดงกระดูกยังไงต่อตรงนี้เปิดออกมาครับอู้มี diamond อีกแล้วโอเคเปิดมาหัวใจโดนยาพิษครับผมโอเคมีนมรีบกินก่อนเลยโดนพิษโอเคครับผมเอ้า villager มาเฉยอุ้ยชาวบ้านตีได้ชาวบ้านตายซะอุ้ยมาพร้อม iron golem โอ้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 ธนูอย่างนี้ต้องใช้ธนูนะครับปักเข้าไปปักหัวปักหัว iron golem ยากระโดดยิงอุ้ยไม่โดนกระโดดยิงตายซะเถอะ iron golem เอาขวานไปตีเลยกันเรียบร้อยโอเคครับเจ้าของฟาร์มมันอยู่ชั้นไหนกันแน่เนี่ยหรือว่าจะอยู่ชั้น4ลองกดไปที่ชั้น4ดีกว่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาชั้น4แล้วนะครับอุ้ยโอเคอุ้ยเราเจอน้ำอะไรสีฟ้าๆไม่รู้ครับผมลองเอาตัวเข้าไปเอาเลือดลดโอ้โหน้ำนี่แรงมากๆน่าจะเป็นน้ำพิษอย่างแน่นอนอุ้ยเราโดนธนูยิงครับอุ้ยใครเนี่ยใครกล้ามายิงเราเราคือซอมบี้ที่สามารถจะยึดครองเมืองนี้ได้อุ้ยเอาแล้วเอาเรายิงมาก็ยิงกลับไปไหนไปไหนเดี๋ยวเรายิงมาก็ยิงกลับเรียบร้อยกระเด็นไปโดนน้ำพิษตายโอเคครับผมเราไปกันที่ชั้น5กันเลยดีกว่ากดลิฟต์ครับไปโอเคเรามาถึงชั้น5แล้วนะครับผม
ฉันว่านะเราควรจะต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
เอานี่ไงเจอแล้วเจ้าของฟาร์ม
แกเองสินะที่เป็นซอมบี้ที่บุกเข้ามาที่เขาล่ำลือกันเสียใจด้วยนะเพราะฉันไม่มีเวลาที่จะคุยกับแกหรอกลาก่อน
โอ้ยอุ้ยระเบิดอะไรเนี่ยเอาไปกันซะแล้วโอ้ระเบิดควันโอ้เขาหนีกันไปแล้วทำไม
เราไปกันเถอะ
ไอ้เจ้าของฟาร์มมันหนีรอดไปอีกแล้วคุณผู้ชมครับแต่ไอ้เจ้าของฟาร์มเนี่ยมันบอกว่าจะออกไปจากที่นี่นะครับผมซึ่งที่นี่เนี่ยมันไม่มีที่ไหนที่จะออกไปได้แล้วนอกจากสนามบินนั่นเองผมว่าเขาอยู่สนามบินอย่างแน่นอนเราจะตามไปฆ่าเขาที่สนามบินกันไต่น้ำลงไปครับผมไต่น้ำลงไปโอเคครับเราลงมาถึงด้านล่างแล้วไอ้เจ้าของฟาร์มแกไม่มีทางหนีเรารอดอย่างแน่นอนโอเคครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยนั่นไงจะเอ้าผมโดนอะไรเนี่ยไม่ผมโดนขังอุ้ยเจ้าของฟาร์ม
ฉันคิดอยู่แล้วแหละว่าแกต้องมาที่นี่เลยเตรียมกับดักสุดพิเศษไว้สำหรับแกได้ยังไงล่ะขอให้แกเนี่ยโดนแดดเผาตายอยู่ที่นี่ไปเลยละกันนะขอให้แกโชค
ไม่ครับเราติดกับดักแล้วเราจะโดนแดดเผาตายไม่
ไปกันเถอะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็เช้าแล้วเราโดนแดดเผาไม่เราจะตายแบบนี้ไม่ได้เอ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราตัวเราค่อยๆใหญ่ขึ้นเอ้าเรากลายเป็นซอมบี้ยักษ์ไปแล้วแล้วเราก็ไม่โดนแดดเผาอีกต่อไปทีนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะไปปิดฉากเจ้าของฟาร์มแล้วล่ะโอเคครับผมกระโดดขึ้นไปเอ้านี่ไงเราเจอเจ้าของฟาร์มแล้ว
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะนะพวกแกไปจัดการมาสิ
อู้เราได้เวลาตามล่าฆ่าเจ้าของฟาร์ม
อย่าบอกนะว่ามันคือไอ้ซอมบี้ที่ตกอยู่ในหลุมตัวนั้น
ตายซะเถอะ
บ้านะแค่ขนาดก็ผิดละ
ตายตายซะตายเรียบร้อยหนึ่งคนอุ้ยคนนี้กระโดดทับกระโดดทับตายซะนี่ใช้ขนาดตัวเข้าสู้จะตายไหมเรียบร้อยอีกหนึ่งครับผมมาตัวใหญ่
อะไรกันเนี่ย
กระโดดกระโดดทับเจอแล้วรปภ
ไม่ได้การละ
อุ้ยรปภนี้จนมุมจนมุมตีรัวๆเรียบร้อยไอ้เจ้าของฟาร์มจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน
อย่าเข้ามา
ตายซะเถอะหมดเวลาแล้วหมดเวลาสนุกแล้วกระโดดทับหมดเวลาสนุกแล้วเรียบร้อยเจ้าของฟาร์มก็กลายเป็นศพไปในที่สุดสุดท้ายเนี่ยผมก็สามารถจัดการกับเจ้าของฟาร์มจนได้และผมเนี่ยก็ได้กลับไปยึดเมืองเอาชีวิตรอดจนถึง100วันพร้อมกับพาซอมบี้ตัวอื่นมาอยู่ในเมืองนี้แทนเจ้าของฟาร์มอีกด้วยมันเป็นอะไรที่สะใจมากๆและซีรีส์นี้ก็จบบริบูรณ์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์เอาชีวิตรอด100วันโดยกลายร่างเป็นซอมบี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันให้หน่อยและฝากกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากมีชื่อมาโผล่ในคลิปคอนเทนต์หน้าก็ตอบคำถามนี้มาใต้คอมเมนต์ได้เลยคำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกลายเป็นซอมบี้เพื่อนๆจะตามล่าไปฆ่าเจ้าของฟาร์มยังไงใครตอบถูกใจผมมากที่สุดจะได้ไปโผล่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคอนเทนต์100วันหน้าผมจะกลายร่างเป็นตัวอะไรอีกสวัสดีครับ